ความตื่นเต้นก็เข้ามาเยือนพวกมันยามเมื่อต้นมารูล่าออกผลสะพรั่งผลของต้นมารูล่ามีรสชาติอร่อยมากแต่ในตอนแรกก็เก็บกินไม่ได้ง่ายๆต้องว่องไวหรือแข็งแรงเท่านั้นถึงจะได้ส่วนแบ่งแสนอร่อยนี้ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาผลมารูล่าก็สุกงอมเต็มที่และเริ่มร่วงหล่นจากต้นจากนั้นฝูงสัตว์จึงพากันมาห้อมล้อมกินผลมารูล่าสุกงอมเหล่านี้ผลมารูล่าเข้าไปหมักตัวอยู่ในท้องของพวกสัตว์และกลายเป็นเหล้าดีกรีสูงขากลับบ้านพวกมันก็เริ่มออกอาการแปลกๆ